នាងបានទៅគីចាប់បងនេះសោកា ต้องเธออย่างนา ก็พลิกมุก จะเนียงสไร บอกเพิ่งสรักสว่างอย่างนา ก็ควาย ออกจะพลิกโบเนียงสไร แต่บอกกับพลิกสไรเนียงมันบาน อาจารย์ทหารเกณฑ์ประส
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวยสดงดงามครับ วันนี้มาลงชุดสี่คูณสี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook อยู่กับผมครับมงคลซาว Studio ครับ วันนี้ มาแบบ วันนี้ก็อากาศเช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้านะครับพี่น้อง แดดกำลังเริ่มออกครับนี่ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านตาสะดำ สุรวุอนุเคราะห์หรือว่าโรงเรียนของกระผมเองนะครับพี่น้อง ก็วันนี้มาลงงาน เป็นงานแสดงมุทิตาจิตเนาะหรือว่าเกษียณราชการครับท่านผอ ก็ไม่มีพิธีอะไรมากครับ แค่เอามาเป็นใช้ พิธีการนะ ไม่มีการร้องรำทำเพลง ใดๆนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง การเกษียณครับช่วงเดือนกันยาตุลานี่ จะเป็นช่วงงานเกษียณราชการเนาะเยอะส่วนมาก แต่ปีนี้ก็อย่างว่าครับ ปีนี้ก็จัดไม่ค่อยได้ครับ โอ้ตกงานกันเป็นแถวเลยครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาลงสี่คูณสี่ครับอันนี้ก็เป็นตู้ของผมเองนะครับพี่น้อง วันนี้เอาเจ้าอะไรนะ สึนามิครับ เอาเจ้าสึนามิมาลงครับสี่ใบ นี่ครับ จอดนานครับพี่น้องยักย้ายจนเต็มตู้เลยครับเนี่ย <laughs> จอดนานครับจอดนาน นี่นะครับ ก็มาแบบง่ายๆครับมาเมื่อคืนเลย สี่คูณสี่ครับเบสสี่กลางสี่แหลมสี่นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับระบบเอ่อเสียงที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่ครับ เอาตัวไหนก่อนดีครับพี่น้อง เอาตู้เบสก่อนดีกว่าเนาะ นี่ครับอ่ะ ตู้เบสก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสูตรสึนามิ นี่ครับสึนามิ เขาก็จะมีลม ออกตัวนี้เป็นลมออกจากอ่าหลังดอกนะครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าหักไปเนาะแล้วก็อันนี้เป็นลมข้างหน้าดอกครับ ตัวนี้ก็ผมซื้อมือสองมานะครับพี่น้องใบละพันกว่าบาทครับ ตัวนี้ ใช้อยู่สี่สี่ มีทั้งหมดซื้อมาหกตู้นะครับตู้นี้ แต่วันนี้เอามาลงสี่ใบครับ ตัวนี้เป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับพี่น้องดอกสิบแปดนิ้วของ ไอ บี เอ ครับนู่นครับ ไอ บี เอ หรือว่าไอบ้านนั่นเอง <laughs> ดอกไอบ้านนี่ผมตัวนี้ผมใช้มา ห้าหกปีแล้วนะครับนี่ ห้าหกปีแล้วครับ ก็ถือว่า คุ้ม <laughs> คุ้มอยู่ครับ แต่ข้างล่างนี่เป็นเน็กซอนนะครับ เน็กซอน สองดอกครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไอ้บ้าก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ สองดอก นี่ครับสภาพตู้ก็ผมซื้อมือสองมานะครับ ก็จะไม่สวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอได้ ลูกๆคลำๆออกงานไปครับ น้ำเสียงก็ไม่ใช่จากขี้เรเท่าไหร่ครับ นี่ครับ สำหรับตู้เบสนะครับพี่น้อง อ่ะส่วนเสียงกลางครับ เสียงกลาง เสียงกลางผมวันนี้ใช้เป็นระบบสามทางนะครับก็คือ เบสแล้วก็เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมเนาะ ก็เลยเรียกว่าสามทางเนาะ เอาง่ายๆครับ สามทางก็คือกลางกับแหลมนี่แยกกันครับ ไม่รวมกันเนาะ สำหรับ คนไหนที่ไม่เข้าใจเนาะอะไรสองทางสามทางนี่คืออะไรก็ สองทางก็คือกลางกับแหลมรวมกันมี network ครับแล้วก็สามทางก็คือ กลางแหลม กลางต่างหากแหลมต่างหากใช้ power แยกกันครับ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ <laughs> หลายคนหลายท่านก็น่าจะรู้แล้วครับแต่บางท่านเนาะที่ยังไม่เข้าใจกับระบบ เสียงสองทางสามทางครับก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น เอ่อ เสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับพี่น้องสิบสองนิ้ว นี่ครับ สองปีแล้วครับตู้นี้สองปีแล้วพี่น้อง นี่ครับติ๊กเกอร์สีเหลือง ติ๊กเกอร์สีเหลืองครับแต่ดอกผมใช้เป็นดอก สองร้อย เอส นะครับดอกเก่าครับ <laughs> ผมถอดออกจากตู้เก่ามาใส่ครับ เดี๋ยวมาดูสเปค เสียงกลางครับสเปคเสียงกลางนี่ เป็นตู้ ดอกสิบสอง หนึ่งแล้วก็แหลมหนึ่งครับ ดอกสิบสองนี่จะเป็นของ P Audio นะครับ อี สิบสอง สองร้อย เอส ครับผม P Audio อี สิบสอง สองร้อย เอส แล้วก็เสียงแหลมก็จะเป็น เอ็น ที เอส สี่สี่ศูนย์ นะครับ เอ็น ที เอส สี่สี่ศูนย์ แล้วก็ปากก็จะเป็นปากธรรมดาครับปากอันละหกสิบบาทเนี่ยถ้ามองมองเห็นนั่นนี่ ปากสี่เหลี่ยมธรรมดาครับผม เพราะว่างบน้อยครับ ก็เลยใช้ปากธรรมดา ก็อยากอยากจะอัพเป็นลายเล่อยู่นะ ตัวนี้เป็นชุดแขวนโรงงานครับชุดแขวนโรงงานแต่เป็นเหล็กนะครับพี่น้องผมเลือกใช้เป็นเหล็กครับ ตอนนั้นก็เพราะว่าประหยัดต้นทุนหน่อยเนาะ เป็นเหล็ก แน่นดีครับไม่มีโยกเลย ชุดแขวนเนี่ยแน่นดีมากเลย ชุดแขวนของ พี อาร์ เค ครับผมผมสั่งมา แล้วก็หูจับก็เป็นนี่ครับหูจับอ่าพลาสติกครับ เป็นสามทางเนาะครับ ตู้นี้อีกตู้นี้ <laughs> ความกว้างตู้นี้ก็ประมาณ หน้านะเนี่ยหน้าจากนี้มานี่ก็หกสิบนะครับพี่น้องของผม ลึกไปข้างหลังก็สี่สิบห้าครับ ตู้กลาง ไม่มี network ครับ ต่อตรงๆเลยครับไม่มี C ตัดแหลมทั้งนั้น network ก็ไม่มี C ก็ไม่มีนะครับ แบบตรงๆออกจาก power มาเลยครับแยกที่ cross เอา ไปเดี๋ยวพาไปชมอ่า power ครับ สายผมก็จะเป็นสอง สองจุดสองห้านะครับ โอ้ นี่ครับ เสือเนตร สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เสือเนตรมาจากฮ่องกงครับพี่น้อง ไปเที่ยวฮ่องกงมากี่ปี
สี่ปีหกครับสี่ปีหก
สี่ปีหกเดือนให้ตายสิ นี่ครับ ไปเที่ยวฮ่องกงมาสี่ปี วันนี้ก็มาอยู่เมืองไทย <laughs> คืนแล้ว อะ ระบบผมก็ใช้เป็นนี่ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเองเลยแหละ ใช้เป็น mix เนาะเอาเป็น mix ดิจิตอลอ่า เอ็กซ์ แอล สิบสองครับผม ตัวนี้ของ Behringer นะครับแล้วก็ cross ก็เป็นนี่ครับ เอ็น ที เอส เอ็น ที เอส นี่นะครับ เอ็น ที เอส นะครับครอสบ้านๆเลยครับตัวละพันกว่าบาท ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟเนาะ ตัวนี้เสียบไว้เสียบสายชาร์จโทรศัพท์โดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเล็กโปรครับเล็กโปร นานๆออกงานก็เลยเอามาทั้งหมดเลยครับ ใช้ไม่ใช้ก็เอาเอามากินไฟหน่อยครับเอามาออกไม่ให้เอาไฟเข้าไปเลี้ยงหน่อยเนาะ อันนี้จะอันนี้จะไว้ขับมอนิเตอร์นะครับวันนี้นี่ แล้วก็ ไอ สี่พัน ครับเป็นทาร์ปเนาะ ไอ สี่พัน ตัวนี้ขับเสียงแหลมครับข้างนี้ข้างนี้ขับเสียงกลางครับ สี่ใบเลยครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็ ทาร์ป ไอ หกพัน ครับตัวนี้ขับบีดครับข้างละสองดอก นี่ครับ ข้างละสองดอกเนาะสี่โอห์ม ก็ประมาณนี้แหละครับผมไม่มีอะไรเนาะ ไมค์ก็จะใช้เป็นไมค์ไมค์เก่าอยู่ครับนี่ตอนนี้สัญญาณก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง ถ้ายังไม่มีคนอย่างนี้ใช้ได้อยู่แต่ถ้าคนเริ่มมานี่เป็ดปัดเป็ดปัดหายขาดหายทันทีเลยครับ โปรยูโรเทคตองหนึ่ง ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยว จะมาเปิดเพลงให้พี่น้องฟังกันนะครับ ไปเจดี เปิดเพลงเมื่อกี้หน่อยดิ เดี๋ยวให้เจดีเนตครับเปิดให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องมาฟังกันตรึมดูหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นกันตรึม กันตรึมช่องผมเองนะครับพี่น้องมงคลซาว ก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยครับ นี่ครับ
เนียง บางกึดเนียงนาเนียงเอ้ย เนียงเอ้ยเนียง บางเพอสรา บางเท้าไอ้บางเพลงโอนสไรโอน แต่บางเพอสราบางก็ยิ่งแต่กีดโอนสไรโอน ទឹកភ្នែកបងហូរស្រក់លើសឹកស្រាស្ដឹងហើយនាងណាថាបងធ្វើចិត្តក៏មិនបានគិតដល់ស្រីចិត្តបងសែនทรมานស្ដាយហើយស្រីប្រាននាងបានគីទៅហើយនាងបានទៅគេចាត់បងនេះសោកានំធ្វើយ៉ាងណាក៏អោយភ្លេចមុខវនាងស្រីបងភើស្រាស្វងយ៉ាងណាក៏ខ្វៃអោយតែភ្លេចមុខនាងស្រីតែបងក៏ភ្លេចស្រីនាងមិនបាននាង
จ้าบอ
ទេតាព្រីងវាសនាកាន់បងវាមរបានជោបស្រីឡក្របនว่ามันเบียดสดายประกาศរីកឡាដោយពៀនបានជាអ្នកមានណាទេពូកើយឯខ្នើយនាងបានទៅគីចាត់បងនេះសោកានំធ្វើយ៉ាងណាក៏ភ្លេចមុខចនាងស្រីបងភើស្រាស្វឹងយ៉ាងណាក៏ខ្វៃអោយតែភ្លេចមុខនាងស្រីតែបងក៏ភ្លេចស្រីនាងមិនបានអាចារ្យทหารเกณฑ์ประสงค์នាងเดี๋ยวผมให้อีกสักหนึ่งผลงานเพลง
อ่ะพอหอมปากหอมคอครับพี่น้องสองสามผลงานเพลงครับผม เมื่อกี้จบไปก็เป็นกันตรึมของอ่าที่ผมเล่นแล้วก็อัดไว้นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามได้นะครับ ช่องมงคลซาวด์นะครับ เป็นอันนั้นเป็นช่องมงคลซาวด์ดัมซิ่งนะครับ แต่มีเพลงกันตรึมอยู่ในนั้นด้วย ตอนที่ยังไม่แยกช่องนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามไปฟังผลงานเพลงได้นะครับอ่ะก็แค่นี้แหละครับระบบผมวันนี้ก็มาลงเป็นสี่คูณสี่เนาะยังไงก็ฝากพี่น้องช่วยติดตามแล้วก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับมงคลซาวด์ Studio นะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการหรือว่าอยากให้ผมไปรีวิวให้ก็ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับมงคลซาวด์เป็นภาษาไทยเลยนะครับมงคลซาวด์หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้าครับผม นี่ครับ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม เอ่ออย่างไม่ขาดสายเนาะ แล้วก็วันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเพียงเท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องน้อยๆด้วยครับพี่น้อง แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับมาเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ